โทษไว้ก่อนละกันนะครับว่าผมไปทำขอโทษไว้ก่อนละกันเนี่ยไม่ผมไม่รับครับฟังฟังก่อนฟังก่อนใจเย็นมือนอย่าแรกเนาอีกรอบไหมอาจารย์อีกรอบแบบผมไปทําอะไรสักอย่างหรือไปพูดอะไรสักอย่างที่ทําให้เอ่อดรดินแกแบบไม่โอเคอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่า ถ้าผมได้พูดจาอะไรไปแล้วมันมีผลกระทบทําให้สิ่งที่อาจารย์จะทําอยู่อะไรเงี้ยมันมีผลกระทบไม่ดีผมก็ต้องกราบขอโทษตร,ตรงนี้ด้วยแล้วขออภัยแล้วขออโหสิกรรมเออาจารย์จรินด้วยนะครับจึงผมไม่ได้ใจมันมีอะไรแต่ว่าอย่างไรขอโทษไว้ก่อนละกันนะครับว่าผมไปทําอะไรไม่ดีหรือว่าพูดจาอะไรไม่ดีขออภัยแล้วขออโหสิกรรมอาจารย์ไว้ที่นี้ด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องแรกเนาะอ่าเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้นะสดๆเลย คนแรกที่ค,คุณควรขอโทษคือประชาชนที่เขาบริจาคเงินแล้วคุณเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์อาจจะใช้ผิดวัตถุประสงค์แต่ออกมาจากกองปราบคำแรกมาขอโทษผมเพราะคุณกลัวสิ่งที่ผมพูดหรือเปล่าอืมอืมอืเลยมารีบขอโทษผมก่อนเลยแล้วมาขออโหสิกรรมมาอโหกมาอโหสิกรรมอะไรครับเราไม่ได้มีกรรมต่อกันผมไม่รู้จักคุณคุณเป็นใครก็ไม่รู้ก่อนหน้านี้ผมไม่รู้จัก อแล้วที่ผมจะต้องมาเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่และเรื่องแบบนี้เพราะมันคืออาชญากรรมไม่ว่าใครกระทำผมผมก็ต้องมาป้องกันสังคมไม่ต้องมาขอโทษไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไปขอโทษคนอื่นที่คุณอาจจะเอาเงินเขาไปหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนผมไม่ได้เดือดร้อนครับผมจะเดือดร้อนตอนนี้แหละที่คุณมาโยนให้ผมเนี่ยอออ่าเถ้าผมว่า เขากาลังเหมือนกับว่าอาจารย์ติดใจอะไรเขาหรือเปล่าถ้าผมถามผมวิเคราะห์เอ๊เหมือนอาจารย์ติงมีเรื่องโกรธอะไรเข้าส่วนตัวหรือเปล่าอไม่รู้อาจารย์มีอะไรฝังใจกับเขาหรือเปล่าไม่เลยครับผมไม่เคยรู้จักคนนี้มาก่อนถ้าถ้าผมโกรธนะมันจะยิ่งกว่านี้โอ้แล้วอาจารย์ไทยต้องมาตรวจสอบเรื่องนี้เพราะว่าเขามายุ่งมายุ่งบางเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมกําลังป้องกันสังคมเรื่องอื่นอยู่แต่ไม่ใช่ส่วนตัวไม่ใช่ส่วนตัวครับ พอทุกเรื่องที่เกี่ยวกับคดีอ่ะพี่พุธมันไม่ใช่เรื่องของผมเลยสักเรื่องแต่ว่าผมเขาเลยก็บอกว่าเรื่องนี้เปล่าจพราะทีเขาเลยบอกเรื่องนี้เปล่าว่าที่อาจารย์กำลังทําอะไรบางอย่างแล้วเหมือนกับเขามายุ่งที่เมื่อกี้อาจารย์บอกเนี่ยอันนี้เขาเลยขอโทษเรื่องนี้หรือเปล่าอาจารย์ขอโทษทําไมไม่ทันแล้วไปขอโทษคนอื่นนู่นเออเออคือผมก็เลยมองว่าบีคงกำลังมองว่าสารตั้งต้นที่ผมไม่รู้นะว่าทำให้เขาต้องเจออย่างนี้เป็นเพราะอาจารย์ติ่ อ๋อจริงๆครับถ้าไม่เคยมีเรื่องอะไรมาก่อนมันบังเอิญมันบังเอิญมันเหมือนผมกําลังทํางานอยู่แล้วมีกลุ่มคนเดินผ่านผมแล้วก็มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐและผมกําลังทําอยู่หลังจากนั้นผมหันไปดูแล้วมันเกิดอาการพิรุธผมก็เลยลองตรวจสอบแค่นั้นเองแล้วพอตรวจมันก็เจอ อันนี้ผมถามอาจารย์นะเราไม่เคยเจอเกระดับตรงตรงอาจารย์มั่นใจใช่ไหมที่ตัวเองเจอเนี่ยมันคือเรื่องผิดปกติจริงๆผิดปกติกับผิดกฎหมายมันอาจจะไม่แน่นละเพราะเราบอกเราผิดปกติแต่จริงตัวสอบแล้วเฮ้ยมันไม่ผิดกฎหมายอะอาจารย์ที่เจอผิดปกติและอาจารย์มั่นใจว่ามันมันผิดกฎหมายพี่พูดเอาอย่างนี้ครับผมเจออาชญากรมาเยอะมากๆอืรูปแบบหลายรูปแบบหลายพฤติกรรม แต่สิ่งที่ผมเห็นแล้วสามารถดีเทคหรือว่าเจอได้เนี่ยมันคือเรื่องที่ผมเห็นรูปแบบซ้ำๆการที่ผมสุ่มตรวจเนี่ยถ้าเขาไม่มีอะไรมันก็ไม่เกิดอะไรครับแต่พอเอินสุ่มตรวจแล้วมันเจอเลยครับอันนี้ผมพูดแทนจะเจอทั้งเรื่องบัญชีที่มันดูปกติอะถูกปะเรื่องไปพ่วงชื่ออย่างเงี้ยเออหรือแม้แต่การเปิดรับบริจาคอะอย่างเงี้ยอันนี้คือมันผิด จากเรื่องแค่เราเอ๊ะถูกไหมอาจารย์แล้วเราลงไปส่มแล้วมันเจอขึ้มนมาจริงๆใช่ถูกต้องครับนี่ใหญ่กว่านี้ไหมนี่ใหญ่กว่านี้ไห oh, มคนเดียวนี่แล้วถ้าแล้วถ้าคุณบีนะยังไม่หยุดโยนโยนความผิดให้คนอื่นหรือมาพูดถึงผมแบบนี้นะผมจะเปิดยิ่งกว่านี้อีก oh, โอ้ยจีหายละนี่แค่นำจิ้มนะครับโอ้โห uh huh. เอางี้นะอาจารย์เมื่อกี้ ถามผมนะผมก็ไม่ได้วิเคราะห์คนเป็นเหมือนอาจารย์สมมุติผมเห็นภาพเมื่อกี้ผมสงสารบีเลยอาจารย์อันนั้นพี่พูดไงก็น๊ะมันคือผลที่ทําให้คือมันไม่เหมือนกันนะอาจารย์อาจารย์เห็นทนายตามจ้ะตามเดี่ยมันออกมาเวยวายวยวายแบบแสดงเกี่ยวกับแต่บีเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่เกี่ยวกับเลยแล้วก็ดูสุดภาพเขาดูอ่อนโยนครับครับผมอ่อนโยนอาจารย์ผมผมสงสารเลยเมื่อกี้ผมดูอะให้ผมดูเอาส่วนตัวผมนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเลย ผมว่ามันไม่จริงอ้าวอะไรไม่จริงที่ขอโทษนะครับมันคือการโยนให้คนอื่นว่าผมไม่รู้ได้ซ้ำว่าผมทําอะไรผิดแต่ถ้าผมทําให้อาจารย์ตรีนไม่พอใจผมขอโทษละกันแต่ผมไม่รู้นะว่าเรื่องอะไรทําไว้กี่เรื่องก็จํานวนเท่านั้นแหละครับ <c oughs> ถ้าไม่รู้ตัวเดี๋ยวก็จะบอกให้ทีละเรื่อง <c oughs> อาจารย์คือพอวันเนี้ อคราวนี้บีเนี่ยเขาเขาก็อะล่ะขอโทษแล้วเขาก็ยังมั่นใจนะเมะื่อกี้อาจารย์จะฟังไม่จบผมเล่าย่าอเขาบอกว่าเขาอ,อุตสา์แสดงตัวโดวยเอาหลักฐานมาเขาก็บอกว่าทุกอย่าง,งเขาเอาให้หลวงพอ่ออะให้หลวงพออ่อนะทั้งที่วันนี้เรามีการจับพิรุธไอ้เรื่องใบกระถินโปรโมทกะนะันอะแต่บีก็ยังบอกให้หลวงพอ่อคือคอำแบบเนี้ยบี B ย้ำครั้งที่หนึ่งก็หลวงพอ่อครั้งที่สองออกมาวันนี้ห้าชั่วโมงมั้งก็หลวงพ่ออีกเขากําลังจะบอกว่าถ้าเขาผิดต้องไปหลวงพ่อด้ปะ เอางี้ครับเมื่อกี้ที่พูดมาไม่มีอันไหนยอมรับผิดว่าเป็นความผิดตัวเองเลยอะถูกอ่ะใครทุกคนก็ต้องใครจะยอมรับผิดล้วจารนะนนและการขอโทษผมเมืกเก่อกี้ไม่ใช่การขอโทษว่าตัวเองผิดนะขอโทษทั้งๆที่ไม่รู้ด้วยซ้ําขอโทษอ,อะไรก็ไม่รู้เออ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 พูดแล้วน่าคิดเออถ้าคนเราจะขอโทษเราก็ต้องรู้ว่าเออเราเคยไปก้าวล่วงหรือด่าอาจารย์ตีนหรือเปล่าอะถ้าสมมติผมนะผมอาจจะไปหยาบใครใส่อาจารย์ตีนหรือเปล่าเอองั้นผมขอโทษ เออจริงเว้ยแล้วเราพูดแบบเนี้ยคือโยนว่ากลายเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทําให้อาจารย์ตินไม่พอใจมันไม่ใช่ความไม่พอใจเลยผมไม่รู้จักคุณออออไม่รู้จักคุณออออคุณเป็นใครก็ไม่รู้ออืออแล้วคุณความความที่คุณขอโทษผมเป็นคนแรกเป็นเรื่องแรกที่คุณพูดหลังจากออ,ออกมาจากกองปราบเนี่ยเพราะคุณกลัวครับกลัวอะไรเออ กลัวอะไรกลัวสิ่งที่ผมพูดเนาะกลัวสิ่งที่ผมพูดและยิ่งคุณทําแบบนี้นะตอนแรกผมพูดกับพี่เมย์นะว่าวันเนี้ยจะเป็นวันสุดท้ายที่ผมพูดเเออเออแต่พอทําทแบบนี้นะครับมันมีเรื่องใหญ่กว่านี้ครับพี่พุธอาจารย์ทําให้ผมนอนไม่หลับเลยนะหลายวันแล้วนะอาจารย์ทำแล้วจัทิ้งไว้อย่างนี้นะ้ล้วคนไทยทั้งประเทศก็จะงงมีใหญ่กว่านี้เหรอ เรืคน,นจริงๆน,นะครับการการแสดงพฤติกรรมแบบนี้พี่บุ๊มันจะเรียกคะแนนสงสารใช่ผมสงสารอืม,มันจะเรียกส,เสำเร็จสําหรับบางคนเออแต่ผมไม่โง่ไงเดี๋ยวผมโง่ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> <ม>่ะ <laughs> ต่อต่อมันจะมีคนที่มันจะมีคนที่เล่นกับใจคนครับด้วยการ ทำตัวหน่าสงสารมผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นทุกอย่างบริสุทธิ์ใจเชื่อว่าบริสุทธิ์แล้วโยนอะโยนให้พระอ่ะโยนให้ผมอมนี่คุณไม่ไม่ได้ขอโทษเพราะตัวเองรู้สึกผิดเลยนะอืมอืมแล้วถ้าจัดมาทําให้เป็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวได้เป็นส่วนตัวจริงๆนะถ้าทําแบบเนี้ย อันนี้ไม่ได้ขู่เขาใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกนี่ขูอข่อะขูอ่อะจริงๆผมผมไม่ใช่คนขู่ครับแต่ผมต้องขอบคุณเอฟซีเขามากๆนะครับเพราะว่าการเคลื่อนไหวของเอฟซีเขาที่มาโจมตีผมทําให้ผมได้ข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันหมายถึงว่าเขายิ่งไปด่าอาจารย์อาจารย์ยิ่งได้ข้อมูลเยอะขึ้นเหรอถูกต้องอ้าวเหรอเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์แล้วพอวันเนี้ยเอาละบีเขาขอโทษเขาก็ยืนยันผมเข,ข้าใจนะมนุษย์เราอะ่ะมันก็ต้องสร้างกลไกป้องกันตัวเองก็ต้องปฏิเสธว่าตัวเองไม่ผิด แต่ขนาดเดียวกันแต่ขนาดเดียวกันการที่พระไม่พูดเนี่ยผมขอถามอาจารย์ช่วยวิเคร์ะหน่อยแล้วกันนะคืนนี้เดี๋ยวไม่กวนนานละเห็นบอกพวกนี้อาจารย์มีงานต่างจังหวัดด้วยใช่ปะนิดเดียวนิดเดียวกา,ารที่อยู่พระไม่พูดอย่างเงี้ยอ่ะหลวงพ่อหลวงปู่ผมเอ่ยเองละดิอยู่ก็ไม่พูดทั้งที่ท่านเนี่ยควรจะต้องรู้เรื่องอะไรต่างๆเยอะที่สุดช่วยผมวิคคะห์นิดนึงทำไมพระอยู่กันปิดวาจาขึ้นมาซะอย่างนั้นตอนแรก ตอนแรกไม่พูดเรื่องยังไม่ใหญ่แต่พอพูดปุ๊บมันขัดกันเองหลายๆอย่างทั้งขัดในตัวเองแล้วขัดกับคู่กรณีอีกคนหนึ่งฉะนั้นการเงียบถือว่าเป็นการเลือกที่ฉลาดแต่อาจจะช้าไปหน่อยอแต่พูดไปแล้วไงครับอืมอืมอืมมันก็มัดตัวเองอืมคือถ้าผมฟังอาจารย์ติมบ่อยๆเนยนะแสดงว่าต่อไปเกิดเรื่องมันไม่ควรพูดหรอ,อาจารย์ติมฮะ ผมว่าถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองจะพูดอะไรโง่ๆออกไปไหมอ่ะผมว่าไม่พูดดีกว่าเพราะว่ามันง่ายที่สุดเออเออแล้วการลบรูปหนีเนี่ยจากแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยนะครับมีคนลบรูปเลยใช่ไหมตอนนี้มีคนลบลอ้าวพี่เมย์ไม่กลับบ้านเหรอครับยัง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 ยูยงานโทรไปเรียกมึงมา <laughs> อบอกอาจารย์ตินมาแล้วอาจารย์ตินมาแล้วตามมาคุยก่อน นีเ่เปลี่ยนแต่งตัวกลับบ้านแล้วนะวันนี้ออผมพูดกับพี่เมย์พูดกับพี่เมย์กับพูดกับพี่หนุ่มกัญชยนะัยเนาะบอกว่าผมาจะพูดครั้งเนี้ยครั้งเป็นวันสุดท้ายแล้วจนกว่าจะมีการคืบหน้าของคดีเช่นมีใครโดนจับนะครับเออเออเออมาหาว่าผมมากั่นแกล้งนะพูดแบบเนี้ยไม่ว่าจะใช้ถ้อยคำวาทศิลป์ยังไงก็แล้วแต่ ผมรู้ทันนะอือเอาลบรูกนิดหนึ่งลบรูปนิดหนึ่ง,งอือม,มันมันส่ออะไรลบรูปเนี่ยเล่าหน่อยนิดหนึ่งการลบรูปแปลว่าอะไรได้บ้างครับหนีความผิดอะถ้าผมอ่ะอุ้ยเดี๋ยวมันจับได้ไว้ผมลบก่อนไว้เดี๋ยวมันมา,าเก็บถ้ามันไม่มีะอะไรลบทําไมอ่ะอ๋อถูกขุดถูกขุดอ้าวการโดนขุดอะคุณรู้สึกว่าคุณโดนแฉเหรอครับมันมีอะไรผิดเหรอครับ อืม,อมแล้วประเด็นคือคุณลบที่แพลตฟอร์มไหนมันก็ไม่ทันแล้วผมเก็บม,มามครึ่งปีแล้วโอโ้โอหคนลุกของจริงครึ่งปีโอ้โหขอบคุณเอฟซีเขาด้วยนะครับขยันโพส์ขยันดา่าเก็บหมดครับหลังจากนี้อ,อาจจะมีกรุดบินตามไปด้วยครับอ่าอันเนี้ย อันนี้ตอนนี้ยังไม่โกรธนะพี่เมย์ตอนนี้ผมไม่โกรธมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเออแต่หลังจากนี้ผมจะโกรธแล้วนะครับอืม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 คดีนี้คิดว่าจะต้องมีคนถูกถูกจับไหมถ้าตรงไปตรงมาตามหลักการว่าคนผิดต้องได้รับการลงโทษก็ต้องมีคนโดนจับต้องมีคนติดคุกอยู่ที่ว่ามันตรงไปตรงมาหรือเปล่าเอออ๋อคนเดียวหรือมีเพิ่มถามจริงจากวิเคราะห์ที่อาจารย์พอมีข้อมูล่ะ คนเดียวหรือมีเพิ่มเอาจริงมันมีมากกว่าหนึ่งคนครับพี่พุธอ้าวรวยนะโอ้โหตายแล้วผมว่าแล้วเรื่องใหญ่คือเรื่องนีน้แหละมากกว่าหนึ่งคนมากกว่าหนึ่งคนครับพี่เมย์ก็รู้จักด้วยนะคนที่จะโดนอีกคนหนึ่งอ่ะอ้าวจักด้หรออะไรเนี่ยฉันรู้จักได้หรอสละเรือสละเรือกันหมดแล้วโอ้โห เอาอย่างนี้แหมจะพูดว่าไดีวะคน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 ในวัดอันนี้ผมถามนะคนในวัดมีโอกาสไหมที่ที่จะต้องมีส่วนรับรู้หรือร่วมกระทําไปด้วยคนในวัดเอาอย่างนี้นะครับกลุ่มทีมงานอ่ะของเขากับคนในวัดเขาไม่สื่อสารกันอย่างที่ว,วัยวัจกรพูดเพราะใครไปปั่นว่าวัดไม่ดีอย่างนั้นคนของวัดไม่ดีอย่างนี้ แล้วมาปั่นอีกฝั่งหนึ่งว่าคนของทีมตัวเองไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ทําให้สองฝ่ายอะเกลียดกันแล้วไม่คุยกันโอ้เออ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 คุณคุณคุณคิดว่าคุณฉลาดแล้วไงเออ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 กลัวคนเขาคุยกันแล้วมันจะโปะไงก็เลยต้องไปบอกว่าอย่าไปคุยกับคนนี้นะอย่าไปคุยกับฝั่งนี้นะเดี๋ยวข้อมูลมันจะมาซิงกันมาชนกันเออเออเรื่องใหญ่ เอาเท่านี้แหละไม่อยากเกงใจอาจารย์เ <_ d ance> พูคได้าจมีงานใช่ปะ่ะต่างจังหวัดเห็นน้องบอกโอ้ยบินบายเอพบิบบ oh าม,ามูด <üh j. S 1> อยากรู้อะไรพี่พูดอยากรู้อะไรครับผมก็ไม่กล้าถามตรงๆวัดคนในวัดนั่นแหละโดนปะ่ะอ่ะผมถามจริงผมไม่ได้เอ่ยใครนะคุณผู้ชมฮะค,คนในวัดมีโอกาสไหมอ่ะผมกว้างๆว้าอเออถ้าหลักฐานไปถึงใครก็โดนทุกคนอืม พี่พูดคิดว่าหลักฐานถึงใครบ้างล่ะครับผมผมก็พูดผมก็โดนคุดบินนะดิผมก็พูดว่าพี่ปุดมีหลักฐานพี่เมย์ก็มีหลักฐานแล้วหลักฐานน่ะใครเกี่ยวข้องก็โดนหมดเขาทําเพราะว่าเขาต้องการอะไรจาย์ต้องการรวยเหรออันนี้ผมไม่ได้เอ่ยใครนะจรย์ก็ไม่ได้เอ่ยใครคนบางคนที่กระทําผิดในเรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาอะไรเขาอยากรวยเหรอจย์หรือหรืออะไร เรื่องนี้ความเสียหายมันก็คือเงินครับเงินที่แปลงเป็นทรัพย์สินอืเขาคงไม่ได้ทําแบบนี้เพราะทาแล้วมีความสุขอย่างเดียวมั้งครับเขาน่าจะต้องได้เงินด้วยอมีอะไรอีกไหมจานมียศใหญ่ที่จันว่าแทรกแซงอ่ะแทรกแซงอ่ะตอนนี้ยังแทรกแซงมีไหมก็ผมพูดไปขนาดนั้นแล้วถ้าแทรกแซงอีกรอบก็คราวนี้จะโกรธจริงๆละ มีคนช่วยอ่ะอบคนแซ่บแรงแล้กใหม่มาสู่ครัวไหรอมามาอาโหสิกรรมมาขอโทษผมเป็นคนแรกตลกนะเออเออคือนี่ผมงงมากนะนี่จริงเมื่อกี้ตอนตอนจ่อไมค์เขาพูดนลิกอาจารย์ลุงว่เรานั่งจัดรายการเรายังงงอ่ะแทนที่บีจะพูดว่าขอโทษหลวงพ่ออะถูกป่ะอยู่ๆเข้ามาหาอาจารย์ตินเราก็บบเฮ้ยเดี๋ยวต่อสายหาอาจารย์ตินีปุแล้วพี่พูดลองพี่พูดลองนึกดูดีๆนะ เวลาเราจัดอันดับการถแถลงอะ่ะข้อที่หนึ่งขอโทษผมกลัวใช่ไหม,มยังไม่รู้ไม่ยังไม่รู้เหรอว่าตัวเองทำอะไรแล้วมันมไม่ใช่เรื่อวัวงงมากให้ย้ำอีกทีไม่รู้จักครับผมไม่รู้ได้วยซ้ำว่าคุณชื่ออะไรอืมคือน,นี้ถ้าถามผมนะคนทำข่าวผมผมกำลังคิดอย่างหนึ่งว่า มันจะเป็นโอกาสไหมที่หลวงพ่อเองก็ดีอันนี้เอ่ยชื่อละหลวงพ่อก็ดีหรือบีก็ดีจะมานั่งคุยกันจะมานั่งคุยกันแล้วเกิดตกลงเพื่อให้เรื่องมันจบอาจารย์มองไง <c oughs> ก็จริงๆแล้วหลวงพ่อสั่งปิดบัญชีตั้งแต่สองเดือนที่แล้วไม่ใช่หรอครับ <c oughs> แต่ทําไม <c oughs> บัญชีมันเพิ่งปิดเร็วๆนี้ล่ะครับอืออืออาจริงๆสําหรับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่ออาจจะมีเมตตาหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเป็นเรื่องความรู้สึก แต่การมีเมตตาและให้อภัยคนที่เอาเงินคนอื่นไปมันไม่ใช่เงินของหลวงพ่อ,อหลวงพ่อจะมาเอาความรู้สึกส่วนตัวตัดสินใจแทนเงินคนอื่นได้ยังไงอืมเอออันนี้ผมก็ไม่ไเรื่องกฎหมายมจะม่ใช้ความสงสารได้ยังไงคือล่าสุดวันนี้นะอาจารย์วันนี้เล่าให้ฟังเราไปเจอไเรื่องสนามบอลคือ คือถึงแม้มันไม่ใช่ธุร,รกิจนะแต่บอกทําเพื่อสังคมอันนี้ผมก็แค่คิดในใจว่าแล้วถ้าคนเข้าบริจาคเขาไม่ได้เข้าบริจาคช่วยผู้ป่วยอสมปปมติถูกปะเขาไม่ทำสนามบอลแบบใหญ่โตขนาดนี้อันนี้วัดไม่สวยเหรอเนี่ยอาจารย์ไม่ทราบครับแต่ว่าตอนนี้ผมกําลังติดใจกับการมาขอโอโหสิกรรมอะไรอยู่เนี่ย <c oughs> เดี๋ยวไม่นอนอีกเดี๋ยวไม่นเดี๋ยวโพสอ,อีกเดี๋ยวโพสอีกที่พูดอะี่พูดโทรมาสิบสายเลยนะ ไอไอ้ไอ้ไอ้ไม่คือผมก็สงสัยทุกคนตกใจอาจารย์เพราะว่ามันเหลือเชื่อมันเหลือเชื่อจริงๆแล้วเป็นแบบคืออย่างนี้ถ้าเป็นชาวบ้านบอกเอ้ยขอคือถ้าเป็นผมนะภาษาข่าวถ้าเป็นพวกนักการเมืองงนี้เฮ้ยจบได้ไหมเหมือนประมาว่าเฮ้ยจบได้ไหมอาจารย์ตินจบได้ไหมเออตอนแรกว่าจะปล่อยผ่านไปนะแต่ว่ามาเมนชั่นผมอย่างเงี้ยโดยที่มาแอปแบลทาเป็นมาขอโทษโดยที่ไม่รู้ว่า ตัวเองทําอะไรออกไปไม่รับครับไม่ต้องมาขอโทษผมไม่คุณไม่ได้ทําอะไรให้ผมโกรธอืมอืมอืแต่ถ้าจะเป็นแบบเนี้ยผมจะเริ่มโกรธล้เพราะคุณพยายามจะโยนให้มันกลายเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างคุณกับผมอ๋อคนไม่รู้หรือลูกศิษย์หรือคนที่แบบเป็นเอฟซีเขาก็มองว่าเพราะอาจารย์ตินมีปัญหานีหว่าอะถูกปะเดี๋ยวคนก็จะมองว่าอ๋อเรื่องส่วนตัวอาจารย์ตินเลยพูดเออ ก็คือดิสเครดิตนักวิชาการไปในตัวด้วยถูกไหมถ้าถ้าทําอย่างนี้นะครับถ้าไม่หยุดทําแบบนี้นะครับมันมีอีกหลายเรื่องนะครับอุตส่าห์ไม่พูดนะอ่ะพูดเลยพูดเลยพูดเลยไม่ได้อ่ะไปพูดอีกเขาขอโทษเขาขอโทษหลวงพ่อด้วยอาจารย์เขาควรขอโทษคนที่เขาเอาเงินไปบริจาคคุณเออไม่แต่เขายืนยันไงว่าคือเขาเออทุกบาททื่อตางอาจารย์ใ้ก็ นี้ถ้าผมเถียงข้าใจจะขอโทษทําไมอ่ะก็เงินมาก็ก็ให้หลวงพ่อไงอก็ทาบุญแล้วไม่ต้องขอโทษชาวบ้านก็ไม่ผิดไงอือมเอาเรื่องอื่นแล้วกันครับมันมีตั้งหลายประเด็นน่ะประเด็นแบบว่ารถกระเป๋าแบรนเนมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอันนั้นคืออะไรหรือสร้างบ้านหลวงพ่อพูดว่าเขาพูดว่ามีโครงการจะสร้าง,างศูนย์ปฏิบัติธรรมใช่ไหมแต่อยู่ๆกลายมาเป็นบ้านอ่ะอธิบายอันนี้จะบอกว่าเข้าใจผิดหรือรู้เท่าไม่ถึงการอีกไหม คำพูดคือคำพูดมากมายความหมายช่างแม่งอีกแล้วเขาบอกเขาให้ข้อมูลตำรวจแล้วเขาไม่พูดเขาไม่พูดเขาไม่พูดเรื่องส่วนต่างเขาก็ไม่ตอบส่วนต่างเกิดอะไรวะอ๋อเจ็ดสิบสามสิบเดี๋ยวพี่เมย์พี่เมย์เดี๋ยวผมพยากรณ์ให้นะเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าทั้งหลายแหล่ที่พิสดารหลากหลายสายลงสายรับเนี่ยเดี๋ยวจะพูดว่าผมพูดเล่นเออเนี่ยเออคืออย่างนี้อาจารย์ผมเล่าให้ฟังนะผมได้ยินอาจารย์ผมว่าไปค้น ไอ้จิงบอกว่าเคยถูกเลยเฮ้ยแต่ผมหาไม่เจออันนี้ผมอาจจะแบบข้อมูลไม่ลึกอะอาจารย์มีจริงไม่พูดพี่พูดไปขอพี่หนุ่มเขาบอกว่าเขามีคลิปเสียงอ่ะพี่หนุ่มมาอีกอรคลิปเสีงที่ว่าเอซีเขาเล่ากันใช่ไหมใช่ไม่แต่ไอ้ลำไทยเก็กอะไระน่หนามันมีเขาลงนิพยสารไม่ใช่หรอใช่ผมส่งให้พี่เดใช่ไหมครับ แล้วควาหนึ่งความใท้เก๊กอะไรคนดูต้องหลายหมื่นวันนี้วันนี้อาจารย์เล่าในรายการคน<อ>ดังเราว่าเขามีอิทธิปฏิหารอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตรนี้เพ็่อะไน,นะอาจารเป็นลูกเลี้ยงถูกลักพาตัวโดยแสลบรับเสเซียเป็นอัศวินอะไรนะอัศวินปรชการชาติที่แล้วชาติที่แล้วเป็นกษัตริย์มองโกเลียอ,อืมงั้นผมก็พูดได้เหมือนกันนะอืมชาติที่แล้วผมเป็นอะไรดีอะ่ะผมเป็น อกษัตริย์โรมันครับนี่ครับนี่ครับเทพีอาทีนาครับคือเดี๋ยวก่อนนะมีเรื่องหนึ่งอ่ะจำได้ปะไออาจารย์ไม่รู้นะผมอะเคยอันนี้พูดได้อะไม่เป็นไรเล่าให้อาจารย์ฟังคือมีเรื่องหนึ่งคนคนหนึ่งอ่ะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะคนคนหนึ่งไปบอกว่ามันมีเรื่องนักเรียนตุยอยู่ใต้ใต้ตึกสามคน นี่เราให้การฟังเลยเขาบอกเนี่ยผมให้คนไปหาที่โรงเรียนจำได้ป้ะไอซไม่มีไม่มีนักเรียนโดนตุยและถูกฝังแล้วก็เป็นพานโลเป็นคนทำในมหาวิทยาลัยผมให้คนไปตามพี่พูดมีอาจารย์เข้าใจผิดเปล่าพี่พูดเขาอาจจะหมายถึงชาติที่แล้วเออ แล้วเล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เอ,อ่ยใครนะคนดูอย่ามาตีความให้ผมนะเล่าแบบเป็นตูปเป็นตาจําจได้ปะไอซ์แต่อันนี้จําไม่ได้ให้นักข่าวไปหาเลยผมให้ไปนค้นประวัติเก่าผมไม่เชื่อว่ามันจะมีรอประพอหรืออะไรทำร้ายเด็กแล้วก็เอาเด็กเนี่ยไปอยู่ใต้ปิดปิดแล้วก็ซุกเอาไว้สามคนอาจารย์บางคนอะโมโหนะผมบอกให้ว่าทําไมพูดแบบนี้แล้วมหาอะไรเขาจะเสียหาย ไม่ได้เอยใครนะเออเนี่ยผมยกให้จานตินฟังว่าผมเนี่ยไปไล่เช็คมาพี่พูดครับเรื่องที่พี่พูดเช็คคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องเดียวถูกไหมแต่าการที่พูดเป็นตุเป็นตะปากพร่อยพูดไปเรื่อยเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อคนอื่นอ,อย่างที่พี่พูดไปค้นเนี่ยหนึ่งโรงเรียนเสียหายาต่อความน่าเชื่อถือความปลอดภัยและสภาพจิตใจของเด็กในโรงเรียนครูแล้วมึงพูดแบบนี้กี่เรื่องแล้วล่ะ อืมอืมอืมแล้วใครเดือดร้อนบ้างไม่รู้ตัวถูกไหมเออเออยผมก็ใจแล้วถ้ามันมีเรื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อกี้เนี้ยที่ใส่ละคือผมไปคนคนของผมเองเอ้ามันก็ไม่มีนี่หว่าไอ้เรื่องเนี้ยแต่ทุกคนเชื่อตอนนั้นผมเป็นตุ่นตักเอออันนี้แค่เล่านะผมได้เอ่ยชื่อใครนะคนดูหลายคนเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมไปทําอะไรให้เขาต้องมาขอโทษนะอ่ะเออเออครับครับ ใช่ <t ries> แต่จาต,ต้องชี้แจงบอกว่าเรื่องอัศวินวัติกันน่ะอาจารย์มีสมุดพกตอนนั้นน่ะว่าเขาถูกใครพี่เม karaoke, เย์เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรอดูนะว่าเขาจะแก้ตัวหรือว่าอาธิบายเรื่องนี้ยังไงถ้าบอกว่าผมพูดเล่นกับเอฟซีแต่บางเรื่องที่คุณพูดเล่นมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงและความปลอดภัยของบางอย่างด้วยนะครับอืมอืมอืมเห็นบอก เห็นบอกว่าบางเรื่องที่คุณพูดเนี่ยมันทะลุขึ้นสูงเลยใช่ปะถูกต้องเออมคุณพูดเล่นเรื่องแบบนี้ได้เหรออืออือใช่ถูกต้องถูกต้องอือแต่ก็ไม่มีใครไปดําเนินการอะไรเนี่ยหรือมีมีพูดรู้ได้ไงก็ไม่รู้อถามอะก็ถามไงเออผมอยากรู้ผมอยากรู้อือก็ ประมาณนี้อาจารย์ไม่รบกวนอาจารย์ละเคลียเคลียเข้าใจแล้วมันคืออะไรเดี๋ยวผมไปเปิดดูก่อนนะรว่ามาขอโทษอะไรดึกดึขนาดนี้ใจอ่อนเออเดี๋ยวใจอ่อนเหมือนกับบอกถ้าใครจะอ่อนโง่นะโง่นะจ์บอกนะเออใครเชื่อนี่โง่นะนะเออมาเหรอได้อาจารย์ขอบคุณนะอาจารย์สวัสดีครับอครับ